สวัสดีครับ นี่คือ AEC Business Class นะครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 10:30 น.ทางไทย PBS นะครับวันนี้ 2 มิถุนายน 2559 ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สิงคโปร์มาที่มารีนาเบย์แซนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ามาในบรรยากาศที่มีงานสำคัญของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ซึ่งแต่ละปีนั้นก็จะมีการจัดงานใหญ่หนึ่งครั้ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นการรวมตัวกันของ 3 งานนะครับ Network Asia CommunicAsia รวมไปถึง Enterprise IT ครับ เรื่องของกระแส Internet of Things ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถที่จะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนั้นเป็นกระแสที่มีความสำคัญแล้วก็มีอิทธิพลอย่างมากนะครับต่อการที่จะพัฒนา Product รวมไปถึงนวัตกรรมต่างๆ ที่มีความแตกต่างกันออกไปหมด ใครๆก็สามารถที่จะ Facebook Live ได้ สามารถที่จะเข้าสู่การใช้ YouTube ได้ แน่นอนนะครับเครื่องไม้เครื่องมือก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นใหญ่โต อันนี้เล็กลงแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเล็กไม่มากเมื่อเทียบกับสมัยนี้ นี่คือรถขนาดเล็กที่สามารถที่จะ broadcast สามารถที่จะทำให้การสื่อสารจากจุดหนึ่ง ไปยังจุดอื่นๆ ทั่วทุกมุมโลกได้ หลายคนอาจจะบอกว่า Facebook Live มาเครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้ อาจจะมีความสำคัญน้อยลง มันยังคงต้องมีอยู่ครับ เพราะว่าระดับของคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพในการถ่ายทอด มันยังคงเชื่อถือได้อยู่ เชื่อไหมครับ หลายคนถ้าหากมองภาพไม่ออก อาจจะเห็นซุปเปอร์โบว์ที่สหรัฐอเมริกา ก็ยังมีโฆษณาที่แพงที่สุด ก็ยังมีคนที่สนใจมากที่สุด แต่อย่างที่บอกครับ เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก้าวเข้าสู่ระดับที่คนทั่วไปสามารถที่จะเข้าถึงได้มากขึ้น unit เล็ก ๆ แบบนี้ สามารถที่จะใช้ในการ switcher ภาพ 3 กล้อง 4 กล้อง 5 กล้อง 10 กล้อง และส่งตรงไปถึงที่บ้านของคุณได้ ดูตัวเครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนี้ขนาดเล็กนะครับ โดรนมีหลาย ๆ ไซส์มากขึ้น เดี๋ยวนี้ถ้าเราไปในที่ต่างๆ ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับว่าไฟเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นไฟในลักษณะของ LED หมดแล้ว ซึ่งก็จะมีทั้งแผงใหญ่ แผงเล็ก แล้วก็มีจุดเล็ก ๆ ให้สามารถที่จะไปประกอบกันเองได้ด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆครับในเมื่อประชาชนทั่วไปสามารถที่จะเป็นเจ้าของเทคโนโลยีสามารถที่จะถ่ายทอดได้มากขึ้นเนี่ยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ เมื่อก่อนมาในงานแบบนี้เราจะเห็นเจ้าจากทางเยอรมันจากทางอิตาลีมาเยอะ ผมสำรวจดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ของจีนของเกาหลีก็มีมากขึ้นเมื่อสักครู่ที่เราเห็นเป็นเกาหลี อันนี้คาเท่นะครับของจีน กล้องอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุม เดี๋ยวนี้มีมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะสัมผัสได้ง่ายมากขึ้นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ตัวไฟใน LED มีหลากหลายขนาดเป็นผ้า เป็นแผ่นพับถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยผมทำงานใหม่ๆ ไฟในระดับที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆเนี่ยเราต้องใช้ทีมงานเยอะมากในการที่จะพาไปไหนนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานร่วมกันในหลาย ๆ อย่างก็เริ่มที่จะเห็นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่ในแบบอัตโนมัติ แล้วก็มีการสั่งการจะเป็น pan เป็น tilt เป็นสไลด์แบบนี้ได้ บางทีการถ่ายภาพแบบ time lapse ที่ ถ่ายภาพประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วมาตัดออกประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยถ้าใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบนี้ ก็จะช่วยให้ประสิทธิภาพของงานภาพเนี่ย สัมผัสได้ง่ายทำได้ง่าย แล้วก็ใช้แรงงานน้อยลง ส่วนที่เห็นนี้ก็เป็น คือเดี๋ยวนี้เจ้าของเทคโนโลยีไม่จำเป็นต้องเป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้วนะครับ Teleprompter เครื่องช่วยอ่าน หน้าจอ ของผู้ประกาศ หรือจะเป็นนักข่าวตามที่ต่างๆ รวมไปถึงท่านผู้นำเครื่องแบบนี้ เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะพกไปได้ โดยการใช้ iPad แบบนี้ แล้วก็ตัวครอบตัวนี้ครอบก็ไว้หลังกล้อง ก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ง่าย ๆนะครับ บรรยากาศของงานแบบนี้คนก็จะมาเจรจาพูดคุย แล้วก็มาสอบถามถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทั้งหลายอยู่เต็มไปหมดนะครับ สิงคโปร์ก็ทำได้ดีครับ ในมิติของการเป็นศูนย์กลางด้านการค้าการเจรจาพูดง่ายๆครับ เรื่องของเทคโนโลยีบางที่เนี่ยบางทีเวลาจะไปขายในประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยจะยกไปก็คงเป็นเรื่องยาก แต่ว่าจัดแบบนี้ปีละครั้ง ถ้าหากลูกค้าเป็นคนไทย เป็นคนมาเลเป็นคนอินโด แล้วก็สามารถที่จะ เชิญมาร่วมงานแบบนี้ได้ โอกาสในการขายสินค้า แนะนำสินค้าก็มีมากขึ้นนะครับ เอาละครับได้เห็นภาพที่น่าสนใจของงาน CommunicASIA แต่เป็นมิติของ broadcast กันไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ยังมีข้อมูลที่อยากจะนำเสนอเกี่ยวข้องกับการค้าการลงทุน ในส่วนของไทยและสิงคโปร์ก่อนหน้านี้ผมได้มีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านอดีตผู้อำนวยการสำนักการค้าไทยณสิงคโปร์ได้ให้ข้อมูลต่างๆ ที่น่าสนใจไปติดตามเนื้อหาและข้อมูลที่น่าสนใจในการสนทนาระหว่างผมและท่านบุณิกาแจ่มใสกันครับ คุณผู้ชมครับผมมีโอกาสสัมภาษณ์คุณบุณิกาแจ่มใส ท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณนครเซี่ยงไฮ้ ซึ่งช่วงที่ท่านประจำการอยู่ที่สิงคโปร์ท่านได้ให้สัมภาษณ์กับผมเกี่ยวกับที่นี่หลากหลายประเด็น ซึ่งในวันนี้ผมขอหยิบยกประเด็นด้านพฤติกรรมตลาดของสิงคโปร์และการประสานประโยชน์ระหว่างทั้งสองชาติครับ อะไรคือหัวใจสำคัญที่สุดที่ทำให้เขาเป็นชาติการค้าได้ถึงขนาดนี้
ก็จากจุดด้อยของสิงคโปร์กลายมาเป็นจุดเด่น จากการที่สิงคโปร์เป็นประเทศที่ไม่มีอะไรเลยทำให้ต้องนำเข้าสินค้าจากประเทศต่างๆทั่วโลก
ครับ
ส่วนหนึ่งสิงคโปร์จะบริโภคภายในประเทศ แต่ส่วนหนึ่งก็จะ re-export ออกไปทั่วโลกอย่างที่คุณโหน่งบอก เนื่องจากจุดภูมิศาสตร์ที่ค่อนข้างได้เปรียบกับประเทศอื่นๆนะคะ มีระบบโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพได้มาตรฐานติดอันดับต้นๆของโลก สิงคโปร์เรียกว่าเป็นประเทศที่ trading countries เป็นประเทศที่สั่งเข้ามาแล้วขายออกไป
ครับ
แล้วเขามีจุดแข็งคือมีระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีระบบโลจิสติกที่เข้มแข็งทำให้สิงคโปร์เนี่ยเรียกความเชื่อมั่นในการค้าขายได้กับประเทศต่างๆทั่วโลก
มันสร้างขึ้นมาได้ยังไงครับเพราะว่าเริ่มต้นเนี่ยเท่าที่เราดูจากประวัติศาสตร์เนี่ยตัว Stamford Raffles เนี่ยมามองเอาไว้ก็คือว่าเป็นฐานของบริษัทอังกฤษที่อยู่ในที่นี่
ค่ะ ใช่ใช่
คือตอนนั้นก็เป็นแค่ศูนย์กลางคือเป็นเมืองท่าเขาชนะเฉพาะ
ก็เป็น
location
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มันไม่ใช่เกิดจาก location อย่างเดียว
คุณโหน่งอย่าลืมว่ารีกวนยูเนี่ยวางระบบรากฐานการค้าของสิงคโปร์ได้อย่างเข้มแข็งที่สุด ประเด็นแรกๆที่สร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจเนี่ยมาจากมนุษย์นะคะการที่มีทรัพยากรมนุษย์
ครับ
มีประสิทธิภาพฉลาดเนี่ยทำให้อย่าลืมว่าการพัฒนาเศรษฐกิจโดยพื้นฐานเนี่ย มาจากมนุษย์นะคะที่จะต้องเป็นคนที่คิดหรือจัดการหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้เป็นระบบ นี่คือจุดสำคัญจุดเด่นของสิงคโปร์นะคะ การมีนโยบายที่ชัดเจนและต่อเนื่อง การวางระบบการบริหารที่ต่อเนื่อง นี่เป็นจุดแข็งที่ทำให้สิงคโปร์เนี่ยสามารถทำให้ประเทศเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คุณหนงอย่าลืมว่าประเทศนี้เรียกว่า multinational มีหลากหลายเชื้อชาติเหลือเกิน แต่ละมากที่สุดก็คือจีนนะคะ แล้วก็มีต่างๆ ประเทศต่างๆทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยสิงคโปร์เนี่ยกลายว่าเมื่อเอ่ยถึงสิงคโปร์ติดอันดับต้นๆแซงนำหน้าฮ่องกงมาด้วยซ้ำไปเป็นอันดับ 3 ของโลกในการที่มีบรรยากาศน่าลงทุนที่สุด เพราะ 1. สิงคโปร์เป็นประเทศที่สามารถสร้างความเชื่อมั่นในแง่ของแหล่งการเงิน แหล่งการลงทุนนะคะ และจุดภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมทำให้สิงคโปร์เนี่ย ต่างชาติไม่ว่าจะเป็นชาติต่างๆ ในโลกนี้คุณโหน่งเห็นว่าสิงคโปร์เนี่ยน่ามาลงทุนเพราะอะไร เพราะว่าการที่สิงคโปร์มีนโยบาย Open Economy นโยบายการค้าเสรีนะคะ อันแรกเนี่ยคือสิ่งสำคัญ อันที่สองสิงคโปร์รัฐบาลให้ความสำคัญกับเรื่องการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา นั่นหมายความว่าคุณโหน่งเนี่ยสร้างความมั่นใจให้กับต่างชาติ ในการที่มี Head Office Regional Office หลายๆประเทศเนี่ยมาตั้งอยู่ที่นี่นะคะ นั่นคือต่างชาติมั่นใจแล้วล่ะว่าเมื่อลงทุนเนี่ย จะได้รับการคุ้มครองในเรื่องสิทธิทางทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการลงทุนต่างชาตินะคะ
ครับเอาล่ะนั่นก็คือเรื่องของการวางระบบ ทีนี้เขาขายอะไรบ้างครับหนึ่งก็คือว่าของของเขามีอะไรขายบ้างหรือว่าถ้าเขาไม่มีอะไรขายเนี่ยเขาไปเอาอะไรมาขายแล้วมันสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่เขาซื้อโดยที่เขาไม่มีสินค้าอะไรเลยเนี่ยอะไรยังไงได้บ้างเนี่ยครับ
คุณโหน่งสิงคโปร์เนี่ย ไม่ได้ผลิตอะไรเลยนะคะ import ทุกอย่างเข้ามา
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีระดับสูง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ายกตัวอย่างง่ายๆ ไทยกับสิงคโปร์เนี่ยสิงคโปร์นำเข้าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาจากประเทศไทยเนี่ยเยอะมากนะคะ แล้วก็มา create value มาเพิ่มมูลค่าการผลิตนะคะ
อืม
แล้วก็ส่งต่อไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลก หรือแม้กระทั่งชิ้นส่วน part accessory ของ เครื่องยนต์ รถยนต์ ก็นำเข้ามาจากประเทศไทย อย่าลืมว่าแหล่งผลิตรถยนต์เนี่ยอยู่ในเมืองไทย แต่สิงคโปร์ก็นำเข้าพวกชิ้นส่วน แล้วก็มาใส่เพิ่มมูลค่า อย่าลืมว่าชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีการผลิตระดับสูง ประเทศนี้มีคุณโหน่งประเทศนี้มีอะไรก็ตาม ที่เป็นเทคโนโลยีระดับสูงที่ประเทศอาเซียนอื่น ๆ ไม่มี ก็มาเพิ่มมูลค่าการผลิตในประเทศนี้ แล้วก็ส่งต่อไป คุณโหน่งอย่าลืมว่าการมาลงทุนในสิงคโปร์เนี่ยอุตสาหกรรมเล็ก ๆ ลงทุนไม่ได้ แต่ต้องเป็นอุตสาหกรรมที่เป็น
อืม
capital intensive ที่ใช้มูลค่าสูง ๆ หรือพวก R&D ที่มาทำ Research Development เช่น Rolls-Royce Jumbo หรืออะไรก็ตามนะคะ มันลงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใช้มูลค่าเงินสูงๆ ไออุตสาหกรรมการผลิตระดับกลาง ระดับล่างต้องไปในประเทศใกล้เคียงในภูมิภาคอย่าง
ครับถ้าพูดง่ายๆถ้าเกิดเราถามถึงในเรื่องของการนำเข้าส่งออกเนี่ยสินค้าส่งออกของเขาคือบางอย่างก็คือเขาเป็น
อาเซียน
trader เป็นพ่อค้ารับมาแล้วขายไปแต่บางอย่างคือเขามา
ใช่
create value ก็คือเอาของชิ้นเล็กๆมาประกอบกัน
ใช่ ใช่อย่างเทคโนโลยีแล้วก็ส่งออกนะคะ
โดยใช้เทคโนโลยีแล้วก็ส่งออก
อย่างอาจจะเป็นชิ้นส่วนการผลิตเล็กๆ ชิป หรือว่าอะไรที่จะต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูงมาใส่มาเพิ่มมาเติมในมือถือโทรศัพท์ หรือในรถยนต์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีบางอย่างซึ่งแน่นอนส่วนหนึ่งเขาบริโภคนะคุณโหน่งเขาบริโภคในประเทศ แต่ส่วนหนึ่งแน่นอนเขาเป็น trading อ่ะเขาส่งออกหมดเลยนะคะ สินค้าแทบทุกอย่างในโลกทั้งอาหารเครื่องใช้ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์น้ำมันแม้ทั้งน้ำมัน
เราก็อยากอ้างอิงกับตลาดของเขาเลย
นะคะ ใช่ใช่เพราะอะไรเพราะตรงนี้เป็นแหล่งที่เป็น trading แต่น้ำมันในสิงคโปร์ไม่ถูกนะคุณโหนกไม่ได้ถูกนะคะ
ครับ
เพราะว่าสินค้า 4 ตัวในสิงคโปร์ที่ราคาสูงมากเนี่ยก็คือน้ำมัน เหล้าบุหรี่แล้วก็รถยนต์
อืม
เขาคุ้มครองให้สินค้าพวกนี้เนี่ยมีราคาสูงมาก แต่ก็จะเห็นได้ว่าคนก็ยังใช้รถราคาสูงด้วยนะคะนอก
รถก็ยังรถใหม่ๆกันอยู่ทั้งนั้นเลย ไม่เป็นเพราะอะไรฮะรสนิยมของเขาที่ต้องแสดงความ
ค
มีความสามารถืในการ
ออย่างนี้ค่ะ3 ปีที่มาอยู่เนี่ยจะเห็นว่า traffic ในสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างจะเพิ่มมากขึ้นปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าราคารถยนต์ก็ยังแพง
จะมีโครงสร้าง จะสูง
แล้วก็
โครงสร้างพื้นฐานจะดี
จะดีแต่คุณโหน่งจะสังเกตไหมคะว่า สิ่งก่อสร้างเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
มัน มากขึ้นมากขึ้นตลอด
นั่นหมายความว่ามันมีคนเข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยมากขึ้น
ผมว่าในช่วงนี้มัน speed เยอะเพราะว่าในช่วง10
มากมาก
ปีที่ผ่านมาผมมาออชาร์ดเนี่ยตึกจะขึ้นน้อยแต่ว่าตอนนี้
ขึ้นตลอดทุกถนน
ไอออนนี่ก็โอ้โห
คุณหน่งรู้ไหมกำลังซื้อมาจากไหนส่วนหนึ่ง ประเทศจีน
อาเซียน
ประเทศจีนเลยจีนเลยนะคะทำให้ปีที่แล้วเนี่ยสิงคโปร์เริ่มตระหนัก
จีน อ๋อ
เพราะ property ในสิงคโปร์สูงสูงขึ้นมากเหลือเกินนะคะ คน local เริ่มลำบาก ค่าคอนโดแพงขึ้นมาก transportation traffic เนี่ย คนแย่งกันขึ้น MRT ไปเช็คดูได้เลย MRT เดี๋ยวนี้ต้องรอนะคะ แล้วก็แน่นมากในชั่วโมงเร่งด่วน เพราะอะไร เพราะว่าประชากรที่มันหลั่งไหลเข้ามาในนี้ส่วนหนึ่งที่มาแย่งการบริโภค มาซื้อ property ในสิงคโปร์ มาใช้ชีวิตในสิงคโปร์ส่วนหนึ่งมาจากประเทศจีนนะคะ
ก็คือพอจีนเปิดโอกาสในการลงทุนการค้าที่สิงคโปร์เนี่ยมันมี
ทำให้ คุณหนงอย่าลืมว่าคนในสิงคโปร์เป็นจีนเยอะ
ข้อดีคือเขาได้มารับ การลงทุนแต่ข้อเสียคือความ
ใช่ความหนาแน่นของประชากรที่มันมา
หนาแน่นพวกนี้เขาต้องคิด
disturb คนในประเทศของเขา คนประชากรสิงคโปร์ตอนนี้เริ่มไม่พอใจ อะไรค่าอาหารแพงขึ้นค่ารถเมล์แพงขึ้น MRT ต้องรอ
อืม อืม
traffic จราจรบนถนน เดี๋ยวนี้รถหรูๆบนถนนเยอะมาก คนมีกำลังซื้อเยอะ
เศรษฐีจีนที่เข้ามาด้วย
เศรษฐีเยอะมาก
ทีนี้ถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องของมูลค่าการค้าระหว่างไทยกับสิงคโปร์ณวันนี้ตัวเลขเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ สิงคโปร์เป็นคู่ค้าที่สำคัญอันดับ 3 ในอาเซียน
ครับ
นะคะ ก็เรียกว่าเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของไทยเลยล่ะ ไทยกับสิงคโปร์นะคุณโหน่งโชคดีมาก ถึงแม้ว่า crisis EU สหรัฐ กระทบไหม ต้องกระทบแน่นอน เพราะอะไร มันกระทบกันอย่างนี้ค่ะคุณโหน่ง สิงคโปร์เป็น trading hub ใช่ไหมคะ สิงคโปร์ออเดอร์สินค้ามาจากเราเยอะ โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อส่วนหนึ่งเนี่ยส่งออกไป EU ส่งออกไปสหรัฐ เมื่อตลาดตรงนี้เกิดกระทบ
โลกกระทบยังไงสิงคโปร์ต้องกระทบ
มันกระทบ แต่ สิงคโปร์ไม่ได้ส่งเราไม่ได้ส่งออกอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียว มันยังมีสินค้าอีกหลากหลายอีกมากมายเหลือเกินที่ส่งเข้ามา เพราะฉะนั้นถามว่ามูลค่าการค้าไทยสิงคโปร์ลดลงไหมไม่ลดค่ะโชคดีมากไม่ได้ลด อย่างมกราถึงเมษาล่าสุดของปี 56 เนี่ยเพิ่ม 6.6% นะคุณโหนง ซึ่งมันยังไปได้ แต่ถามว่ามูลค่าการค้าเนี่ยกระฉูดแบบเมื่อเทียบกับปีที่แล้วไหม ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าความต้องการในตลาดโลกมันส่งผลกระทบต่อการค้าไทยสิงคโปร์อยู่แล้ว
ครับถ้าเราจะเปิดตลาดโดยที่ไม่ได้มองพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อย่างท่านผอ.บอกเนี่ย
เยอะแยะ
อาหาร
อาหาร
ผลไม้อะไรต่อมิอะไรเนี่ยอะไรที่เรามีการผลักดันเข้ามาได้บ้าง
คุณ หนงอย่าลืมว่า Kitchen to the World ของเราก็ยังเป็นจุดสำคัญจุดขาย ถามว่าคนสิงคโปร์เอาเฉพาะประเทศสิงคโปร์เกาะเล็กๆเกาะนี้เนี่ยนิยมบริโภคอาหารไทยมากไหมมากเหลือเกิน เพราะรสนิยมเราใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ แล้วคุณหนงอย่าลืมว่า expat ที่นี่เยอะมาก คนต่างชาติเนี่ยชอบรับประทานอาหารไทยมาก
รสจัดเขาชอบ
รส ก็รสจัดชอบแต่ว่าเผ็ดมากก็ไม่ดีนะคุณโหน่งแต่เราก็ต้อง
มันยังไง แล้วเขาชอบแบบไหน
adapt แน่นอนอาหารไทยที่ยังเป็นoutstanding ต้มยำผัดไทย แกงเขียวหวานยังขายได้อยู่ แล้วอย่าลืมว่าสิงคโปร์นี่นะคะร้านอาหารไทยนะคุณโหน่งเกือบ100 ร้าน แต่ถามว่ามี premium cuisine อาจจะสัก 10-20 ล้านในสิงคโปร์ขายอาหารไทยแพงไหมแพงมากนะคะ แต่เป็นที่นิยมไหมเป็นที่นิยมมาก
ไงครับถ้าหากวันนี้อยากจะมองตลาดสิงคโปร์ทั้งส่งมาให้คนสิงคโปร์บริโภคทั้งส่งมาให้สิงคโปร์เอาไปขายเนี่ยจะแนะนำอะไรบ้างแล้วอะไร1 2 3 4ผมขอถามอย่างนี้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่น่าจะทำตลาดได้
คือ จะบอกว่า อาหารเนี่ยนะคะก็ต้องดูเลยว่าแต่ละผู้ประกอบการเนี่ยแน่นอนหลากหลายการผลิตหลากหลาย sector แต่ขอบอกว่าเอาสินค้าที่มีศักยภาพในนี้ดีกว่า อาหารเนี่ยขอให้มองตั้งแต่ Farm to Table เลยนะคะ อย่าลืมว่าสิงคโปร์กับไทยใกล้กันเหลือเกินคุณโหน่งใกล้กันมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย อาหารเนี่ยมันไม่เน่าเสีย มันไม่ได้ใช้เวลาในการขนส่งเยอะดิฉันอยากให้มองอย่างนั้น
ไม่เกินวันนึงอ่ะ
ไม่เกิน 1 วัน แล้วแนะนำว่าให้ใช้ inland transportation นะคะ เราผ่านมาทางมาเลเซียเข้ามาสิงคโปร์ตรงเข้ามาเลยเนี่ย ค่าขนส่งจะประหยัดนะคะ ประหยัดกว่าส่งมาทางเรือส่งมาทางอากาศเยอะเลย
แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะเพราะว่ารถมาเลกับรถสิงคโปร์เขาวิ่งกันได้แต่ของเรายังเคลียร์เขาไม่เสร็จเลย
มาเลเซีย คุณหนงต้องหาระบบโลจิสติกที่เขาสามารถจัดการ อย่าลืมว่าประเทศนี้เนี่ย
แม้ว่าจะมีข้อจำกัด
มีระบบไม่ต้องกลัวค่ะ
แต่มัน
มีระบบการบริหารจัดการไม่อย่างนั้น ห้างต่างๆ อย่าง NTUC Fair Price เนี่ยห้างใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ใช้ inland เลยคุณโหน่งนะคะ มาจากหาดใหญ่เข้ามา แล้วเราได้ingredient ที่มันสดนะคะ มันดีจริงๆ นอกจากนั้นที่อยากแนะนำนะคะ คนที่นี่คุณโหน่งเห็นไหมชีวิตเร่งรีบมาก แต่ต้องบริโภคต้องกินน่ะ ready to eat
เขากินอาหารนอกบ้านทั้งนั้นเลย
นอกบ้านหมดเลยหนึ่ง
Ready to eat ก็ต้องผลักดันอาหาร
ที่อยู่
ready to eat
ใช่
frozen แช่แข็ง
ที่กำลังจะบอกค่ะ คุณโหน่งเดี๋ยวนี้เอาอะไรมากล่องกล่องโยนเข้าไมโครเวฟง่ายมาก แต่ว่าอย่าลืมว่าประเทศนี้คุณโหน่งมาตรฐานสูงมาก
คุณถึงต้องทำมาตรฐานนี้ได้
คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มันสอดคล้องกับมาตรฐานที่นี่ คุณอย่าลืมว่าตลาดเนี้ยคุณ test ได้สบายเลย คุณผ่านสิงคโปร์คุณไป EU ได้เลย คุณไปญี่ปุ่นได้เลย คุณไปอเมริกาได้เลย ตลาดนี้เล็กนิดเดียว ถ้าคุณผ่านตลาดนี้ได้คุณไปได้ทั่วโลก
เพราะว่า แสดงว่า standard นะเขาต้องใช้ standard ระดับสากล
ระ
เพราะเขามีโอกาส re-export สูง
ดับ เขาใช้ standard ของ EU นะคะ ทีนี้โดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยคุณโหน่งสำคัญมากเลย เขาค่อนข้างคุ้มครองให้ความสำคัญกับผู้บริโภคมาก คุณโหน่งเชื่อไหมบางร้านอาหารเนี่ยสมมุติว่าไปทาน แล้วคุณโหน่งบอกว่าเราทานไม่หมดจะขอแพ็คกลับไม่ได้นะคุณโหน่งบางร้านที่เขาเป็น branding จริง ๆ เขากลัว hygiene เขากลัว เรากินเข้าไปมือเราไปจับหลังจากเอาของเข้าไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวคุณไป
เกิดมือเราอะสกปรกหรือว่า
แล้วเดี๋ยวมาซูทีหลัง
มา ว่าเขาทีหลังเกิดท้องเสียขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเลยว่า นโยบายสิงคโปร์กฎระเบียบค่อนข้างเข้มงวดมากในบางร้านอาหารนะคะเขาจะไม่อนุญาต
ต้องยอมรับนะครับว่าสิงคโปร์คือประเทศที่มีพัฒนาการทางเศรษฐกิจที่ดีกว่าไทย เราควรจะแสวงหาความร่วมมือต่อกันอย่างไร ในทัศนะของท่านอดีตผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศณสิงคโปร์ไปติดตามกันครับ พาผมมาที่ Resort World Sentosa เนี่ยต้องการจะสื่ออะไรครับ
ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งการลงทุนที่ใหญ่อันหนึ่งของสิงคโปร์นะคะ เป็น Integrated Resort World ซึ่งมันจะรวมทั้งโรงแรม 6 โรงแรม แล้วมี Universal Studio และที่เห็นเนี่ยคาสิโน คาสิโนนี้เนี่ยก็ร่วมกับมาเลเซียโดยเอาเกนติ้งแบบอย่าง pattern ของเกนติ้งมานะคะ เพราะฉะนั้นคุณหนงจะเห็นว่าอาเซียนเองเนี่ยใกล้ๆ ร่วมกันอย่างมาเลเซียกับสิงคโปร์ก็ร่วมมือกันนะคะ จะเห็นว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนมาเลเซียแทนที่จะเข้าไปเกนติ้งตอนนี้ขับรถเข้ามาที่สิงคโปร์แทน เป็นครอบครัวเป็นแพ็กเกจลูกๆก็เที่ยวอยู่ที่ Universal Studio คุณพ่อก็อาจจะเข้าคาสิโน คุณแม่ก็ช้อปปิ้งเห็นไหมคะ
ครับภายใต้
นะคะ
AEC การเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเรื่องของการลงทุนก็จะมีการ เพิ่มสัดส่วนของความเป็นเจ้าของมากขึ้นเรื่อยๆของทุนต่างชาติที่จะเข้าไปสู่ประเทศต่างๆอะไรคือหัว่ใจสำคัญที่สุดที่เราจะ
ค่ะ จะเข้ามาใช
ได้ประโยชน์จากการที่เราเป็น AEC ในภาคของการลงทุน
คือในส่วนของ AEC เนี่ยคุณโหน่งอย่าลืมว่าไอ้อุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็คงลดลงภายใต้อาเซียนด้วยกันเองเนี่ยมันก็คงเปิดเสรีมากขึ้นนะคะในแง่ของ movement หรืออะไรต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามก็คงทำภายใต้ที่กฎหมายแต่ละประเทศกำหนดอยู่ ไม่ใช่ว่าเราเปิดปั๊บ
เราไปดูประเทศเขา
ใช่
กำแพงภาษีกำแพงอะไรอาจจะไม่มีแต่กฎระเบียบของคนเขามีเราก็ต้องไปเจอแบบนั้นเหมือนกัน
เราก็ต้องไปเจอแบบนั้นเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดปั๊บทุกอย่าง free flow แรงงานไหลเข้าไปสู่ทุกประเทศได้ มันก็ยังมีข้อจำกัด มันยังมีอะไรที่คุ้มครองแต่ละประเทศอยู่นะคะ อันนี้
ท้ายที่สุดประเทศไทยเราเนี่ยถ้าจะมองในแง่ของการเป็นศูนย์กลางโอเคเรื่องของความก้าวหน้าการบริหารจัดการของเขาดีกว่าแต่ทรัพยากรพื้นฐานของเรานั้นแข็งแรงมากกว่า
ใช่แข็งแรงกว่า
มองยังไงถ้าเราต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ดึงความแข็งแรงของสิงคโปร์มาใช้เพื่อเอื้ออำนวยในการลงทุนในบ้านเรา
คือถ้าสิงคโปร์จะมองตอนนี้มองอาเซียน แน่นอนสิงคโปร์อ่ะคุณโหน่งไม่ตกเทรนด์แน่นอนเพราะสิ่งที่เขามีเนี่ยคือ
อืม
capital intensive นะคะ
อืม
คือการบริหารจัดการที่เข้มแข็ง แต่เขาไม่สามารถสร้างอะไรในประเทศได้แล้วด้วยเนื้อที่ที่จำกัด สิงคโปร์ต้องมองอาเซียนอาจจะกรุ๊ปเป็น 2 กลุ่มนะคะในสายตาที่ฉันมอง
อืม
ในส่วนของมาเลเซีย ส่วนของอินโดนีเซีย อินโดนีเซียนั่นตลาดใหญ่
อืม
การลงทุนก็มองไปอีกด้านหนึ่ง แต่ในส่วนของประเทศไทย มาเลเซียเนี่ยสิงคโปร์ต้องมองการลงทุนที่สามารถ เข้าไปในบริษัทจัดการที่เป็นระดับกลางถึงสูง เพราะ infrastructure ของเราเนี่ยถามว่าเทคโนโลยีของประเทศไทยค่อนข้างกลางถึงสูงนะคะไม่ใช่ระดับต่ำเพราะฉะนั้นสิงคโปร์คงต้องเลือกฐานการผลิตแต่ละประเทศ
อืม
ถ้าจะมองไปพม่าซึ่งกำลังเพิ่งเปิดประเทศ ตอนนี้สิงคโปร์ก็มองพม่า แต่ก็อาจจะมองในสาขาอุตสาหกรรมการผลิตที่อาจจะใช้ labor intensive เยอะหน่อย เพื่อ save cost ตรงนั้น แต่อุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่หน่อยก็คงมองประเทศไทยเป็นหลัก
ถ้าเรามองเรื่องของสิงคโปร์กับไทยแข่งขันกันในการที่จะไปลงทุนในพม่าเวียดนามลาวกัมพูชา CLMV ซึ่งเนื้อหอมมาก เราควรจะมองการแข่งขันเขายังไงแล้วเราได้เปรียบยังไง
คืออย่างนี้คุณโหน่งดิฉันไม่อยากให้มองสิงคโปร์เป็นคู่แข่ง เราก็เอาสิงคโปร์มาเป็นคู่ค้าสิคะ จอยร่วมกัน เขามีเงินจับมือกันแล้วไปลงทุน
จับมือกันไปลงทุนใน
มันทำได้หมดเพราะตอนนี้อาเซียนเนี่ยมันเปิด มันเป็นตลาดเดียว เราต้องใช้ competitiveness แล้วก็ advantage ของแต่ละประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เรามีประโยชน์ตรงที่ว่าเราใกล้ลาวติดกันเราใกล้กัมพูชาเราใกล้พม่า เราใกล้หมดเลย
ใช่
ใช้เงินของเขา
ใช้เงินของเขา
ใช้โน้ตฮาวของเขา
ใช้โน้ตฮาวของเขาเอาสิงคโปร์เป็น partner สิงคโปร์ไม่ใช่คู่แข่งนะคะอย่ามองเขาเป็นคู่แข่งแล้วก็ร่วมกันไปสร้างผลประโยชน์ไปทำธุรกิจไปสร้างเม็ดเงินร่วมกันดิฉันมองตรงนี้มากกว่านะคะสิงคโปร์เองเนี่ยเขาก็พร้อมเพราะอย่าลืมว่าเขาเป็นนักการค้านะคุณหนงเขาเป็น marketing ที่ดี
คุยได้กับผู้คน
เขาเป็นนักบริหารการจัดการที่ดีแต่ประเทศไทยเนี่ยเราก็มี service mind เรามีทรัพยากรเรามีอะไรเราใช้จุดเด่นของแต่ละประเทศแล้วเราร่วมมือกันดีกว่านะคะแล้วก็ไปสร้างประโยชน์จากประเทศในอาเซียนเองโดยอาจจะดูประเทศที่เราสามารถไปลงทุนได้ในประเทศที่3อีกนะคะ
ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ
กลับมาที่งาน CommunicASIA กันต่อนะครับกับงานนี้ยังคงมีเนื้อหาต่อเนื่องให้คุณผู้ชมได้ชมต่อในวันพรุ่งนี้พร้อมทั้งข้อมูลด้านการค้าการลงทุนที่น่าสนใจระหว่างไทยและสิงคโปร์นะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ